ดีไซน์บอกหมดเลยมันคือมันฝรั่งอ่ะพี่เกล มันฝรั่งที่ใช้ทำเลอ่ะ
อร่อยอร่อย
นู่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรดีไซน์ดีไซน์ หุ่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วไป ดีไซน์จะซื้ออะไรเอ่ย มันฝรั่งเหรอคะ
หนูอยากไปเล่นแม่เหล็กแล้วอะ
เกลลี่เอาไหมอันเนี้ย
ไม่เอา
ไม้เดียวค่ะหนึ่งไม้ 30 บาท
2 ไม้ 50
คลุกอะไรคะ
ก็เขาคลุกครึ่งนึงก็ได้
ถ้าไม่คลุกมันไม่มีรสชาติ
อะไรอะ
อ่ะลองชิมก่อนไหม
ปาปริก้าไหมล่ะ
ลองชิมก่อน
<laughs> เป็นไง คลุกอ่ะคลุกบาร์บีคิวก็ได้ฮะ
เหมือนเลอะ เหมือนเล
เหมือนเล ซื้อน้ำต่อซอยนู้นยังไม่ได้ไปเลยปะไปต่อมีซอยเยอะมาก คลุกแล้วเป็นไง คลุกแล้วเป็นไงมั่ง
เผ็ด
เผ็ด เกลลี่ไม่กินเหรอเหมือนเลดีไซน์ว่าเหมือนเล
น่ากลัว
ดีไซน์บอกเหมือนเลมันคือมันฝรั่งอ่ะพี่เกล มันฝรั่งที่ใช้ทำเลอ่ะ
อร่อยอร่อย
เออ เหมือนเลไหม
เหมือน
มันคือมันฝรั่งทอดกรอบ นู่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรดีไซน์ดีไซน์ นี่ดีไซน์ เฮ้ย หุ่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดีไซน์ไปยืนดีไซน์ไปยืน เฮ้ยหนึ่งสองสามโอเค เฮ้ยเฮ้ยดีไซน์หุ่นหรือคน อ้าวว่ายได้ด้วย หุ่นหรือคนหุ่นหรือคนเฮ้ยไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มีไก่ด้วย
หุ่นหรือคนดีไซน์
ผล
อ๋อโอเคคิดว่ายังก็คิดว่ายังคิดว่าเป็นหุ่นอยู่อะ คนใช่ไหม
ใช่
ไป คิงออคโตปุสนะคะทุกคนโอ้โหร้านดังนะดูดิโอ้โหเขาไปออกทีวีออกอะไรมาเยอะแยะเลยเนาะต่อแถวค่ะดีไซน์ตอนนี้เราให้ดีไซน์ต่อแถวอยู่นะคะทุกคนไซส์ M 100 บาทไซส์ L 200 บาท มี แยกค่ะเผื่อหนูกินไง ได้แล้วไป ไปหาที่ชิมกันไป โอ้โหคนเริ่มเยอะแล้วนะคะทุกคนตอนนี้น่าจะประมาณ5 โมงเย็นปะ เฮ้ยนี่อันนี้ก็ร้านดัง ดีไซน์เจอร้านดังอีกแล้วดีไซน์ นี่ สรวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็ร้านดังเหมือนกันอะไรนะ สาหร่ายพวงองุ่นกินเป็นเหรอเคยกินเหรอ <laughs> อยากลองชิม
ชิปปี้ขยับไม่ได้
มีไส้หมูสับหมูยอปูอัดกุ้งไก่สับไส้กรอกไข่หวานยำสาหร่าย
อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะเลือกก่อนเลือกไส้ก่อน เอาหมูยออันหนึ่ง
ขอคีบได้ไหมแป๊บนึง
หนูกินไข่หวานไหมมีไข่หวานไหมนะลูก
ไม่
เอาเห็ดหอมไหม ปูอัดนี่ปูอัดนี่ ระวังนะ ดีไซน์ถือสองมือเลยถือกล่องสองมือ โอเค
จับกันที่
ไป เอายำสาหร่ายยำสาหร่าย
เต็มแล้ว
โอเค แล้วก็เอาเห็ดหอมเห็ดหอม
เห็ดหอมอันนี้เหรอ
จ้ะ
เต็ม อันนี้ไม่ขาด
ไม่เป็นไร โอเค4 ชิ้นครบ อ่ะโน่นไปตรงโน้นค่ะเดินไป
อยากกินสาหร่ายพอหมด
แน่ใจเหรอว่ากินเอามาสิ มีปูอัดด้วยนะปูอัด35 บาทเดินไปหยิบมาสิลูก
มันอร่อยไหมแม่เคยกินไหม
เดินไปหยิบมาสิ มันก็เคี้ยวกึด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 อ่ะ
ไม่กินละ
<laughs> เนี่ยจะกินไม่กินลูก ฮะ ไม่เอานะไปไม่เอาไปค่ะ ไปคนเยอะแล้วเดินไปค่ะ
ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็เอาไปลงได้ไหม
ดีไซน์ซื้ออะไรคะ ซูชิอีกแล้วนะคะทุกคนนี่เลยโอ้โหดีไซน์บอกว่าเป็นร้านดังด้วยใช่ไหมคะดีไซน์สรายุซูชินะคะทุกคน10 แถม 1อ่ะ นี่ว้าวดีไซน์เขามีเยอะมากเลยเนาะดีไซน์ดูดิโอ้โห มีหน้าเยอะมากเลยดีไซน์
ของร้านนี้เลยนะคะ
นี่ไข่หวานน้ำเบลเลอร์เลยดีไซน์ <laughs> ดีไซน์บอกว่ามีเยอะไม่รู้จะเอาอะไรดี เอาเม็ดเหรอ ว้าวอ่ะนี่ก็ไข่กุ้ง กินด้วยเหรอสาหร่ายอ่ะเหรอ โอ้โห โอเคโอ้โหมีแต่ไข่กุ้งไข่แซลมอนค่ะแล้วก็ยำสาหร่าย ไข่หวานไม่เอาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ มันมีซอสแม่รู้แล้วหนูไม่ชอบเพราะว่ามันมีซอสใช่ไหม นู่นไงอันที่ไม่มีอ่ะ
ไข่ปลาคาเวียร์
<laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะไข่หวานที่มันไม่มีซอสอ่ะ
ไหน
อันนี้ไข่อะไรไม่รู้ว่าสีดำ
ไข่ปลาคาเวียร์เปล่าไม่
ไม่ใช่ไข่ปลาคาเวียร์มันแพงจะตาย สี่แล้วเอาอะไรอีก ว้าว โอ้โหแบบนี้ ยำสาหร่ายกับไข่หวาน เอาอยู่ไหมพอยัง5 ชิ้น แซลมอนด้วยเหรอ โอ้โหโอเคพอยัง6 ชิ้นจ่ายตังค่ะ เรามีของกินเยอะมากแล้วนะที่ใส่วันนี้กะละแมปลาหมึกข้าวเกรียบก๋วยเตี๋ยวลุยสวนโอ้โหเยอะแยะมากมาย ได้แล้ว ตอนนี้คนเยอะแล้วนะคะนี่แล้วก็เริ่มมืดแล้วด้วยเนาะคนก็ไหลมาเทมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะไปซื้ออะไรต่อดี โอ้ซื้อน้ำอีกแล้วนะคะทุกคนชาไข่มุกตักเองใช่ไหมเอาน้ำอะไรคะ
ไม่รู้
ไมโลนี่ใช่ไหม มีกล้วยหอมมีแคนตา รู้ไม่มีกาแฟด้วย มีเผือก นมเย็นนมสดโกโก้ชาไทยชาไต้หวันอ่ะไม่ชาไต้หวันแล้วเหรอรอบเนี้ย เห็นทุกทีชอบซื้อชาไต้หวันนะทุกคน <laughs> ได้แล้วค่ะ ไป ต่อเลย